วันนี้นกแก้ว ชาแนลนะคะ จะพากินผัดกะเพราไก่ค่ะ วันนี้ นี่เลยค่ะ พอเราตำพริกกระเทียมเสร็จนะคะ เราลงกระทะแล้วตามด้วยไก่เลยค่ะ
อ้าวไม่เคี่ยวพริกกระเทียมหอมให้มันหอมอร่อยเหรอ
มันหอมแล้วจ้ะ ปรุงเครื่องปรุงนะคะ ปรุงไปเลยจ้า
ฟังเสียงนะครับฟังเสียงนะครับคงจะอร่อยน่าดู
ใส่เครื่องปรุงไปจ้า
อะไรอ่ะ
รสดีจ้า น้ำตาลจ้า
โอ้โหเล่นเพลงอย่างนี้เลยเหรอ
ได้ไม่ต้อง
โอ้โห
มีความรู้มากมาย
ถ้ามันโบะลงไปทำไงไม่หวานเป็นขนมเหรอ
ไม่หวานหรอก
อ้าวอะไรอ่ะ
ผงนัวจ้าผงนัว
โอ้
ใส่ไปเลยจ้า
โอ้โห
ผัดให้เข้ากันนะคะ พอยจ้า ทีนี้ก็พริกกระถั่วลงไปเลยนะคะ นี่จ้า
ดูใกล้ดูใกล้
นี่ค่ะ ความอร่อยเริ่มจะเกิดขึ้นแล้วจ้า น่ากินไหมจ้าเพื่อนๆ เราก็ผัดไก่กระถั่วให้สุกให้พริกสุกนะคะ แล้วเราก็เอากะเพราลงจ้าชิมรสโอเคได้เลย จบ
ถ้าไม่มีกะเพราอ่ะ
ถ้าไม่มีกะเพราก็ผัดพริกไงคะ ผัดพริกถั่ว
อ๋อเคล็ดลับมันอยู่ที่กะเพรานี่เอง
ใช่เคล็ดลับมันอยู่ที่กะเพรานี่แหละค่ะ ถ้าไม่มีกะเพราก็ไม่เป็นผัดกะเพรานะจ๊ะ
เมื่อกี้นะครับจามไปแล้วหนึ่งฮัตเชยนะครับโอ้โหกระทะนี้คงจะแซ่บนัวน่าดู ฟังเสียงนะครับ ฟังเสียงนะครับฟังเสียงมันเดือด
ชิมด้วยนะจ๊ะ
อ่ะอร่อยแล้วชิมไหมอ่ะ
จืดนิดนึง
What is this?
น้ำมันหอยจ้ะ
เป็นจะแซ่บเนาะ
นี่จ้า พอเราได้สุกแล้วนะคะกะเพราลงไปเลยจ้า บีบน้ำกะเพราออกด้วยนะจ๊ะ
ให้มันสะเด็ดครับให้มันสะเด็ดโอ้โห
นี่ค่ะผัดกะเพราแน่นอนค่ะ
ผัดกะเพราแท้ๆ
ลงไปเลยจ้า
โอ้ กะเพรามาทั้งส่วนเลยวะเนี่ย
อย่างนี้แหละค่ะเขาถึงเรียกว่าผัดกะเพราไก่
โอ้
นี่จ้า
คลุกเคล้านะครับคลุกเคล้าให้กะเพรา มันสุกนะครับแล้วก็
เสร็จเลยจ้า
ตักใส่จาน
ตักใส่จานพร้อมกินข้าวจ้า